อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะดุ ฟะกัดกาลอัลลอฮุตะอาลา กาลร็อบบิชเราะห์ลีศดรี วะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลลาห์ ในตอนเช้าวันนี้คือเราก็มาขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ความสำคัญของการขอดุอา บอกว่าอุดอูนีอัสตะญิบละกุม สู้เจ้าจงขอให้กับฉันฉันจะเป็นผู้ที่ตอบรับผู้ที่จะให้แก่สู้เจ้า และท่านนบีก็ยังบอกอีกว่า อัดดุอามุคุลอิบาดะห์ การขอดุอานั้นเป็นสมองของอิบาดะห์ แต่หากเราทำอะไรก็แล้วแต่เราขาดสมองเราขาดสติเราขาดอะไร นั่นก็แสดงว่าเราจะไม่ได้ อะไรเลยอันนี้คือตกลงว่าการขอดุอานั่นแหละเป็นสิ่งที่นะสำคัญยิ่งในการที่เราจะขอ ทีนี้เราขออะไรบ้างล่ะ ทีนี้เรามาเล่นหนังสือดุรตุนนาซิฮีนหน้าที่แปดนะครับหน้าที่หกนะครับจะที่แปด เกี่ยวกับการดุอา อยู่ก็ลุอินดะกิตาบกิตาบ นะ บะญามิอิฮี เขาได้กล่าวถึงว่าในเวลาที่เรามีการขอตั้มกิตาบ คือจบจากการเรียนหนังสือกิตาบ ทั้งหมดเลยนั้นเราก็อ่านดุอานี้เพื่ออะไรล่ะเพื่อต้องการที่จะให้ได้รับได้รับอะไรได้รับรอห์มัตได้รับบารักาต นะได้รับบารักอะไรต่างๆ ทีนี้ก็กิตาบตรงนี้คือกุรอานนั่นเอง นะพอเราอ่านกุรอานจบแล้วนั้นเราก็อ่านดุอานี้เพื่อต้องการที่จะให้พวกเราทั้งหลายได้อะไรล่ะ ได้อะไรต่อมีอะไรในสิ่งที่เราขอ ที่เราขออะไรบ้างล่ะ ก็คือ อัลลอฮุมมะร็อบบะนายาร็อบบะนาตะกับบลมินนาอินนะกะอันตัสซะมีอุนอะลีม โอ้อัลลอฮ์อัลลอฮุมมะก็คือย่อมาจากคำว่ายาอัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์นั่นเอง นะบางคนบอกว่าอัลลอฮุมมะบางคนบอกว่ายาอัลลอฮ์ก็คือคำเดียวกันนั่นแหละ นะทีนี้การบาลีอัลลอฮ์และก็ฮุมมะ นะตัวมีมที่อยู่ข้างล่างนี่เป็นการแทนตัวยานี่ก็บอกออกไปยาอัลลอฮ์นะอยู่ปนั้นเลยทีนี้ก็อัลลอฮุมมานั่นเอง นะก็คืออันเดียวกันเลยคือโอ้อัลลอฮ์ โอ้อัลลอฮ์ นะพระเจ้าของเรานะโอ้อัลลอฮ์คือพระเจ้าของเราร็อบบานาอัลลอฮุมมะร็อบบานา ยาร็อบบานาโอ้พระเจ้าของเรา นะย้ำตักสองสามตีก็ไม่ปรือฮะ คืออัลลอฮุมมะร็อบบานา ยาร็อบบานาโอ้อัลลอฮ์ โอ้พระเจ้าของเราโอ้พระเจ้าของเรา ตะกับบัลมินนาตาจงตอบรับจากเรานี่ นะตาจงตอบรับจากเรานี่ อินนะกะอันตัสซามีอุนอาลีมแต่จริงท่านนั้นเป็นคนเป็นผู้ที่ได้ยิน นะได้ยินเม็ดเลยนะเราจะเป็นกอเตเราข้อในใจนุก็อัลลอฮฺตะอาลาได้ยินอัลลอฮฺตะอาลาแกรู้ไหมล่ะอาลีมแล้วก็อัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่อาลีมหมดเป็นผู้ที่รับรู้ทั้งเม็ด นี่นี่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่ได้ยินนี่มาอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่รู้เห็นทั้งหมดนะนอกจากเลยที่เราข้อแต่พี่น้องเออ ข้อให้มากมากนะใครก็ตามที่ไม่ข้อแสดงว่าคนนั้นเป็นคนที่ตักบุรนะเป็นคนที่ว่าเยอะหยิ่งจองหองเป็นคนที่ไม่ดีนะปนูปนี้ก็แต่ก็กับอัลลอฮฺตะอาลาไม่ปรือ แต่ข้อแก่มนุษย์ได้ข้อว่าเลยไม่ใช่ข้อเดินข้อจริงๆอันนี้เป็นการข้อนะแต่ปรือมันโลก วะตุบอะลัยนาและก็ท่านจึงตอบรับการตอบาตบนเรานี่ยาเมาลานาโอ้นายของเราโอ้เมาลานา นะเป็นนายกันนะเป็นตุฮันกัน นะวะเรละมาลิกินนาส อัลลอฮฺตะอาลาเป็นเป็นอะไรเป็นผู้ปกครองของบรรดามนุษย์อิลาฮินนาสแล้วอัลลอฮฺตะอาลาเป็นพระเจ้าของมนุษย์กันและอัลลอฮ์เป็นเมาลานากันเมาลานากันนะ ยาเมาลานาอินนะกะอันตัตตะวาบุรเราะฮีม แต่จริงท่านโอ้อัลลอฮ์ท่านเป็นผู้อะไรล่ะเป็นผู้ที่รับการเตาบาต เตาวาบ นะเตาวาบนี่คือเป็นมุบาลากอฟาอินคือหมายถึงเกตอบรับตามเพเลยพี่น้องเอ้ย นะข้อแต่ นะเตาวาบุรเราะฮีมนี่ฟะอาลุลลิมายุรีดแบบนี้ นะคือหมายถึงอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ที่กระทำในสิ่งที่แกต้องการ ได้ตั้งเพนี่เตาวาบุรเราะฮีมอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ที่รับการตอบรับเสมอ นะไม่มีคำว่าแกไม่รับรับ นะบางทีการตอบรับตอบรับ เราตอบรับนี่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เลย ให้เลย นะบางทีนั้นคอยคอยให้เดี๋ยวก่อนบางทีก็ให้ในวันอาคิเราะห์ดูจะมาดูนั่นดอกโคตา ทีนี้อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยเป็นอัรเราะฮีมเป็นผู้ที่มีความปราณี นะกับบรรดาใครล่ะกับบรรดาคนมุมินเรา นะทีนี้อัรเราะห์มานก็อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเมตตา นะกับบรรดามนุษย์โลกทั้งหมดในดุนยานี้แกให้ตั้งเปจะเป็นคนคนนั้นจะดื้อหรือจะดนหรือปันเพื่อก็ได้เจนะคือหมายถึงอัลลอฮ์ตะอาลาให้ตั้งเปในดุนยานี้แต่ส่วนอัรเราะฮีมนั้นคืออัลลอฮ์ตะอาลาให้กับใครล่ะให้กับบรรดาคนมุมินตามนั้นเลย นะ วะอะฮดินาวะวัฟกะนาอิลัลฮักกี และก็ท่านจงฮิดายะห์ให้กับเรา วะอะฮดินาและก็ท่านให้ฮิดายะห์ให้กับเรานะฮิดายะห์คืออะไรล่ะชี้นำให้กับเราพี่น้องเออ วะวัฟกะนาและก็จงให้ตอฟิกให้กับเรากันโอ้ให้เราฮิดายะห์และตอฟิกวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์โดยอัลลอฮฺตะอาลาแต่ละแรกเป็นผู้ที่ ฮิดายะห์ นะใครก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาพอฮิดายะห์ขึ้นมาแล้วนี่ คือมันถึงดีหมดคนคนนั้นนั่น พอคนใดก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ฮิดายะห์ให้ดีอัลลอฮฺจะเกะกะเกเรปนูปนีห้าที่ดีไม่ได้เลยอันนั้นคือไม่ได้รับฮิดายะห์ที่ นะทีนี้เราเลยใครล่ะเราเลยอุมัรบินคอตอบนะก่อนที่แกจะเข้าอิสลามนั่นโอ้แกแกนั่นก็เป็นคนเหี้ยมโหดปนูปนีคือมาตึงแกไม่ได้แกระราดคือมาตึงแกนั่นเสียเลย นะอันนั้นคือมาตึงพอแกได้รับตอฟิกได้ฮิดายะห์ของอัลลอฮฺตะอาลาแล้วเลยคือ นะยอมจำนนหมดนะคือมาตึงที่ว่าเหี้ยมโหดในเราปนูปนีไม่มีไม่โหดแต่เรื่องศาสนายัง อันนั้นคือแสดงว่าแกในปนั้นแหละอัลลอฮฺตะอาลาให้เราเห็นว่าแกในปนั้น ทีว่าก็ วะวะวะ วะกอนาอิลัลฮักแล้วก็ให้เรานั้นได้รับตอฟิกนะให้กับเรานั้นได้รับตอฟิกนะวะกอฟนาวะวะกอฟนาอิลัลฮักกี แล้วก็ให้เราได้ได้รับตอฟิกกับบรรดาสิ่งที่เป็นความจริงตอนไหนที่เป็นฮักตอนไหนที่เป็นของจริงนั่นคือตรงนั้นแหละอิลาตออิลาตอรีกินมุสตะกีม นะครับหนทางที่เที่ยงตรง นะหนทางไหนละที่เที่ยงตรงนั่นคือทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกนะอาตีอัลลอฮฺอาตีอุรรอซูลวะอุลิลอัมริมินกุมนะตรงนั้นเลยไปอินตานาซะตุมฟารุดูอิลัลลอฮิวะรอซูลเอาให้หมดไปเลยนะตรงนั้น วะลาตอรีกินมุสตะกีมคือหมายถึงยังหนทางที่เที่ยงตรงนะทางไหนที่เที่ยงตรงอันนั้นเลยคืออิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมโอ้อัลลอฮฺจงฮิดายะห์ให้กับเราเถิด นะอะไรละหนทางที่เที่ยงตรงนั้นอันนี้แหละคือเราขอจากอัลลอฮฺตะอาลาให้เราอยู่เป็นคนที่ว่ายอมเสียมั่งนะในสิ่งที่ไม่ถูกนะนะก็อันนี้ไม่ถูกว่าเราไม่เอาอันนี้คือสิ่งที่ถูกเราจะต้องเอาปฏิบัตินี้ บิบารอกาตินคอตามินกุรอานอาซีมด้วยบารอกาต ด้วยความสิริมงคล ของการคอตัมกุรอานุกะรีมอันนี้เรามีการอ่านกุรอานอ่านกุรอานอิกรอบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักคอลักัลอินซานะมินอะลักอิกรอวะร็อบบุกัลอักรอมลซีอัลละมะบิลกอลัมลองแปลเลย ตรงนั้นนั่นอิกรออัลลอฮฺตะอาลาจะให้เราอ่านพออ่านเสร็จแล้วก็มาถึงเราก็จะได้รับความบารักาต มีความเพิ่มพูนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโดยการที่เราอ่านกุรอานนี่แหละเราอ่านไปแปลไปอ่านไปเอียรอบไปอ่านไปตัสรีไปอ่านไปคือมาถึงว่าแลเนื้อหาสาระในอ่านกุรอานมีอะไรกี่สิ่งกี่อย่างเอาเก็บมาเนี่ยอ่านแบบนั้นเลยไม่จะอ่านจะให้จบดอกไปใช้ นะคือไม่ต้องอ่านแล้วก็ไม่ต้องตีเละเลยอัลลอฮฺตะอาลาว่าเป็นพระ วะมินันนาซิมันยะกูลูอามันนาบิลลาฮิวะบิลยอมิลอาคิรอัลลอฮฺตะอาลาพูดเรื่องเรื่องของใครอินนัลลซีนะกะฟะรูซะวาอุนอะลัยฮิมอะอันซัรตะฮุมอัมลัมตุนซิรฮุมลายุมินูนอัลลอฮฺตะอาลาพูดเรื่องอะไรกับใคร นี่คือเราจะต้องอ่านอ่านแล้วก็เอรอไปอ่านไปแล้วก็แปลไปอ่านไปปนุปนี้จะได้อะไรละผลบุญอย่างมหาศาลพี่น้องเออ นะอัลลอฮฺตะอาลาเราเป็นผู้ที่ให้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เรานะอัลลอฮฺตะอาลารู้ บิฮุรมะตีวะฮะบีบิกะวะรอซูลิกัลกะรีมด้วยความด้วยเกียรติภูมิ นะความอะไรจากบรรดาคนที่รักของท่านใครล่ะคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยฮุรมัตก็เรียกโดยฮุรมัต นะแล้วก็รอซูลิกาแล้วก็รอซูลของท่านผู้ทรงเกียรติอย่างนี้เลยคือแสดงว่าเราจะต้องเร่โค แล้วก็เสร็จแล้วก็มาถึงว่าด้วยเร่ด้วยฮุรมัต โดยคนที่รักของท่านรอซูลของท่านก็คือนบีมุฮัมมัดอันนี้ก็เรียกว่าตะวัสซุลใหม่ การตะวัสซุลถือว่าเป็นข้อที่ว่าได้นะไม่ใช่ไม่ได้นะบิฮุรมาติกะฮะบีบิกะวะรอซูลิกันกะรีม วะฟุอันนายากะรีม ท่านจงอภัยโทษจากเราเถิดนะท่านจงอามาอัพให้กับเราเถิดนะจากพวกเรานี้ยากะรีมโอ้ผู้ทรงเกียรตินะยากะรีมโอ้ผู้ทรงเกียรติ วะฟุอันนายารอฮีมและท่านจงให้อภัยจากเราเถิดมาอัพกับเราเถิด โอ้บรรดาโอ้ผู้ที่มีสิฟัตอัลรอฮีมนะสิฟัตกะรีมและก็สิฟัตอัลรอฮีมนี่คือเป็นนามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งเพเลย นามชื่อของอัลลอฮฺตะอาลาทั้งหมดนั้นมีสามพันชื่อพี่น้องเออ นะอยู่ที่บรรดามาลาอิกะฮ์หนึ่งพันอยู่ที่บรรดารอซูลหนึ่งพันอยู่ในคัมภีร์ตอรอตสามร้อยอยู่ในคัมภีร์อินญีลสามร้อย นะแล้วก็อยู่ที่ ในคัมภีร์ซะบูรสามร้อยอยู่ในอัลกุรอานนะเก้าสิบเก้าทั้งหมดก็บวกแล้วคือสอง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้ายังเหลืออีกหนึ่งเลยไม่มีใครที่จะรู้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ละเลยพี่น้องเออไปเรียนรู้แต่ เราจะได้รู้ นี่เมื่อเป็นพนันนะครับนะเราก็จำเป็นที่จะต้องเรียนต่างเพศเลยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ว่าว่าฟิรลานาซุนูบานาโอ้อัลลอฮ์ท่านจงอภัยโทษให้กับเราเถิดบรรดาบาปบาปของเรานะเราบาปมากเหลือเกินบาปนู้นบาปนี้บาปนั้นบาปเล็กก็ยังบาปใหญ่ก็ยังบาปเล็กคือมีแต่ไรกะลุยเม็ดพอเราขึ้นมาแต่หัวเช้าเช้านั้นอ๋อได้ยินเจ้าเสียเม็ดไม่รู้อะไรตัวมีอะไรเป็นเรื่องของบาปเพเลย นะกุรอานไม่อ่านอะไรไม่อ่านหะดีษไม่อ่านอะไรก็ไม่อ่านคนดีๆไม่อยากจะทำแต่คนไม่ดีคืออะไรล่ะนะไอ้ในที่มัมนูอุนมัตบูอุน ไอ้ไหนที่เขาห้ามไอ้นั่นแหละกูจะทำ อันนี้คือพนันเลยนะจะเป็นใครก็เลยเต้ไหมใครแล้วมันจบแรงแล้วข้อที่ดีๆนั่นมามาไปแต่คนที่อีมานแต่นั้นแหละ นะคนที่อีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาแต่คนที่ว่าชอบจริงๆเออแบบนี้มันหลอนเลยเลยนะหลอนไปเลยคือที่ว่าหลอนนักแรกคือลาดแต่ว่าไม่ค่อยหลอนแต่แรกคือสุเรานะสุเรานี่คือมันถึงว่าห้ามไม่คนนะห้ามไม่คนปนุปนิเพราะที่ห้ามไม่คนนั้นโอ้มีเรื่องไล่เรื่องเลยพี่น้องเออ นะบิบัดลิกาวะกรมิกาด้วยความล้นเหลือของฐานและก็เกียรติเกียรติของฐานยาอักรมุนอักรมีนโอบรรดาผู้ที่มีเกียรติยิ่งจากบรรดาคนที่มีเกียรติทั้งหมดนั้นยาอัรฮัมุรรอฮิมีนโอผู้ที่มีความปราณียิ่งกับบรรดาผู้ที่มีความปราณีเมตตาปราณีคืออัลลอฮฺตะอาลาทั้งเพและนี่คือการที่เราได้ละก็จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺตะอาลาให้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยบารอกาตของการขอตามกุรอาน ทีนี้เราจะตะขอตามกุรอานเป็นเพื่อละขอตามอ่าน นะมีซอฮาบะห์คนหนึ่งก็อ่านกุรอานนะสามวันจบ นะ มีก็สามวันจบแล้วก็มีคนมีคนหนึ่งอ่านสิบนะสิบห้าวันสิบสี่วันจบแต่คนหนึ่งคือมาถึงซอฮาบะห์นะอีกพวกหนึ่งก็คือสี่สิบวันจบเพราะฉะนั้นเลยการอ่านกุรอานนั้นอย่างเร็วที่สุดแล้วสามวัน อ่านกุรอานโอ้แสดงว่าอ่านนัดนะอ่านทั้งวันทั้งคืนเลยสามวันจบนี่คือวันอะไรสามวันจบคือวันหนึ่งสิบยุซนะสิบยุซคือสามวันก็จบพอดีเลยนะสิบยุซนะอันนี้ก็เรียกว่าคนที่ว่าอ่านเร็วนะไม่ต้องทำอะไรเลยอ่านแต่กุรอานดอกนะมุอาหรับก็ได้เลยเราได้เปิดพื้นเลยไม่ได้เลยทำงานทำการแล้วปนุปนี้นั่นคือเรื่องอะไรละขาดความบารักัตพี่น้องเออ อัลลอฮุมมะซัยยินาบิซีนะตินคอตัมิลกุรอานโอ้อัลลอฮ์ ท่านจงประดับประดาให้กับเรานั้นโดยการประดับประดาโดยการคอตัมกุรอาน นะคือมาโอ้อัลลอฮ์คือท่านจงประดับประดาให้กับเรานั้นด้วยซีนะ นะด้วยซีนะคือด้วยการประดับประดาของการคอตัมกุรอาน นะคือมาถึงมีการคอตัม นะสามวันคอตัมทีหนึ่ง นะสิบสี่วันสิบห้าวันคอตัมทีหนึ่งนะสี่สิบวันคอตัมทีหนึ่งทำได้ไหมล่ะพี่น้องทำให้ได้นะรู้ว่าปีหน นะปีหนึ่งทำคอตัมทีหนึ่งโอชาจัง นะชาคือไม่อ่านเรื่อยๆนะ คอตัม วะอักรม วะอักริมนาบิกรามะติคอตัมิลกุรอานและก็ท่านจงให้เกียรติกับเรานั้นด้วยการามาต การการคอตัมกุรอานนะคอตัมกุรอานวะชาริฟนาบิชารอปติคอตัมิลกุรอานและจงให้เกียรติกับเราด้วยเกียรติของการคอตัมกุรอานวะอัล วะอัล บัสนาบิอินมะติคอตมินกุรอานและจงให้หนุนกับเรานั้นโดยเครื่องอาภรณ์ในการคอตัมกุรอานพี่น้องเออนี่คือเรื่องของคอตัมกุรอานทั้งเพเลยโอ้พี่น้องที่เคารพทั้งหลายเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเราโคแต่เราอ่านให้หมดแล้วก็อ่านแล้วก็มาถึงแปลไปกันอ่านแล้วก็มาถึงอะไรไปกันวะดกินนันญันนะตะมาอัลกุรอานและก็ให้เรานิคาสวรรค์พร้อมกับอัลกุรอานวะอาฟินามินกุลบะลาอิดดุนยาวะอาซาบินอาคิเราะห์และก็จะให้ความสุขความสบายให้แก่เรานี้ในทุกๆบาโลในดุนยานี้อย่าให้มันทุกข์เกรงปนูปนี้และอาซาบก็อาคิเราะห์ก็อย่าไม่เอาเหมือนกันเลยโดย ฮุรมัตก็คอยตามกุรอาน นะ วะวะระ วะรฮัมญะมีอะอุมมะติมุฮัมมัดบิฮุรมะติคอตบินกุรอานและจงอินดูจงสงสารนะทั้งหมดอุมมัตนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยการเกียรติของการคอตามกุรอานอัลลอฮุมมะจัลิลกุรอานลนาฟิดดุนยากอรีนาโอ้อัลลอฮ์สถานจงทำอัลกุรอานที่เราอ่านอยู่นี้ให้กับเรานี่ในดุนยานี้เป็นเพื่อน นะไปนู่นไปนี่คือหมายถึงเอากุรอานเป็นเพื่อนไปในลาดก็อัลกุรอานเป็นเพื่อนนะเราอย่าไปต้องอ่านให้ดังเลยฮะอ่านพออะไรเรายิ้มคนเดียวพอนะไปนู่นไปนี่นะอ่านไปอ่านไป ว่าฟิลกบรีมุนิซาและก็ในกูโบนั่นคือหมายถึงว่าให้เป็นเพื่อน นะคือหมายถึงเป็นเพื่อนเลยมุนิซาโอ้มีกุรอานอยู่อันนี้เราเกิดได้ว่าเป็นเป็นกบรีมุนิซาทีนี้ตั้งปันพลืออะไรตรงนั้นนั้นนะบางคนบอกเออไปเจอกูโบบางคนบอกว่าไปคว้ากูโบบางคนก็หมายถึงทำไปนั้นได้อยู่ปนะต่างๆนานาก็ได้มุนิซาเอากุรอานนี่นะให้เป็นอะไรมุนิซา ว่าเป็นกิยามะชาฟีอะและก็ในวันกิยามะนั่นคือเป็นการชาฟาอะห์ในการพูดจะข้อของมันว่าอาลซิรอตินูรอและก็บนสะพานซิรอตันมุตตะกีมนั่นเป็นแสงสว่างไปดันญันนะติรอฟีกอและก็กับสวรรค์ก็อัลลอฮฺตะอาลานั่นคือเป็นนะเป็นเพื่อนเป็นไอ้เท้านะเป็นไอ้เกลือ ว่ามินันนาริซิตรวะฮิญาบะและจากไฟนรกนั้นเป็นการนะป้องกันเป็นการปราบปรามและก็เป็นการที่ว่าไปไม่ไปให้ไปห้าตรงนั้นนะเกิดเรฮิญาบัน นะปกป้องวะลัลค็อยรอติกุลฮะดาลิลยาอิมามาและก็กับบรรดาความดีทั้งหลายทั้งหมดทั้งหมดทั้งนั้นคือเป็นหลักฐานและเป็นอิหม่ามให้กับเราบิฟัดลิกาด้วยความล้นเหลือของท่านโอ้อัลลอฮ์วะยูดิกาและก็เกียรติของท่านยาอัลลอฮ์และก็เกียรติของท่านยาอัรฮัมัรรอฮิมีนนี่คือเป็นเรื่องราวที่ว่าดีๆแต่เคยและเราโคแต่พี่น้องเออนะอย่าอยากได้ข้อวันนี้ก็เพียงแต่นี้แล้วบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์